วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกในกลุ่มกันค่ะ
ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์ เชิดลำ รหัสนักศึกษา 6540705121
ดิฉัน นางสาวกัญญณัฐ จันทร์ภูงา รหัสนักศึกษา 6540705104
ดิฉันนางสาวณัฐนรี เจริญศิริ รหัสนักศึกษา 6540705115
ดิฉัน นางสาว Nalinee บุญประสาท รหัสนักศึกษา 6540705116
สิ่งที่ทำให้กลุ่มพวกเรามารวมกันคือการพูดคุยกันแล้วก็ทำความรู้จักกันค่ะ
เนื้อหาบทที่ 4 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และรูปแบบโปรเจกต์การศึกษาทางธุรกิจค่ะ
โปรเจกต์เราจะสำเร็จเพราะความร่วมมือกันค่ะ
โปรเจกต์กลุ่มเราจะล้มเหลวเพราะความเกียจคร้านและก็ทำงานล่าช้าค่ะ